วันนี้แดดดี บรรยากาศดีจ้า ท่านผู้ชม สวัสดีตอนบ่ายโมงเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องอย่ามาฟังเรื่องหยังอีกบัดนี้ เดี๋ยวสิจัดให้ฟังอีกแต่ละเรื่อง แต่ละโต แต่ละอี แต่ละนาง เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเห็นบ่นะ แดด ผู้ใดมีผ้าซักกับผ้าซักแล้วเด้อพี่น้อง ฝนก็บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้ว อยู่มุกก็น่าสิ ฝนก็น่าสิเบิดแล้วละพี่น้องคะ หน้าหนาวมาเยือนเลย มุกดาหารเฮาก็มีเทศกาลส่งเรือเด้อพี่น้องเด้อ เทศกาลแข่งขันเรือพายเด้อจ้า น่าจะเป็นวันที่ 25 26 นู่นแหละมั้ง แต่ตอนนี้งานเขาก็เริ่มแล้ว เขาก็ขายของกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปหาเลาะซื้อลูกชิ้นกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 พี่น้อง ผู้ใดรำคาญกะอดเอาเด้อ ผู้ใดเบื่อก็อดเอา ผู้ใดมักก็เบิ่งเอา ผู้ใดซังก็อดเอา เพราะว่ายังบ่ทันได้ตายง่าย ผู้ใดฮักก็ให้เจริญเจริญ สุขภาพจิตร่างกายแข็งแรง ส่วนคนไหนซังก็ฟ้าวตายไวๆ เด้อ นะ ใครที่ซังก็ฟ้าวตายไวๆ ผู้ใดฮักก็ขอให้เพิ่นร่ำรวย ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัว ไปไสมาไสเดินทางปลอดภัยเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้าใจสาวมนต์นี่แฮงให้สวยๆ แล้วก็รวยๆ แล้วก็หล่อๆ กันทุกคน ส่วนคนไหนที่อาฆาตบาดหมาง คนไหนที่จองล้างจองผลาญไม่จบไม่สิ้น ก็ขอให้มันมีอันเป็นไป ก็ขอให้มันชิบหายวายวอด ก็ขอให้มันตกลงที่พ่อที่แม่ที่ลูกที่หลาน นะ สร้างแบบไหนก็ได้แบบนั้น ด่าแบบไหนก็ได้แบบนั้น ว่าให้เขาแบบไหนก็ขอให้ตกลงที่พ่อที่แม่มัน ด่าพ่อด่าแม่เขาก็ให้ตกลงที่พ่อที่แม่มัน ด่าลูกกูสาธุ ผู้ใดด่ามานาน้อยนี่ เด็กน้อยบริสุทธิ์ เด็กยังเป็นผ้าขาว กูก็ขอให้มันตกลงที่ลูกมึง ให้ลูกมึงตายนะ ให้มันตายอย่างทรมานอีก ลูกมึงน่ะ ตายแบบทรมาน ตายช้าๆ ตายแบบมึงชิบหายวายวอดน่ะ ตายแบบมึงเบิดเงินเบิดทองน่ะ ตายให้มึงจนบ่มีเงินรักษาลูกมึงน่ะ ขอให้มันตายแบบนั้นลูกมึงน่ะ ตายให้มึงขายที่ขายทางขายบ้านขายช่อง ขายสมบัติ โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงให้มาน่ะ รักษาลูกพวกมึงน่ะ ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแหละ นี่แหละคือคำสาปแช่งของกูนะ อ้าว ผู้ใดบ่มักอันเวลาสาวมนกินข้าวแล้วบ่มักให้ด่าในพาข้าวก็มาฟังเอาในนี่แหละ แล้วก็ไปบอกเด้อ ไปบอกพวกมันนำ อย่ามาบอกแต่ข่อย ถ้าว่าเป็น FC ก็ได้นะ ก็น่าสิรู้เนาะ ถ้าว่าเป็น FC ก็ได้ ไปบอกพวกเหี้ยๆ นะแน่ พวกกะลีชายหาดจับแก๊งกันไลฟ์สดด่าชาวบ้านนะ ไปบอกพวกมันแน่เด้อ ให้บอกพวกมันนะ เจียมกะลาหัวพวกมันแน่ เฒ่าสิโล่งๆ กันแล้ว ให้บอกพวกมันนะ เจียมจะลาหัวแน่ รวยหลายก็ไปซื้อโลงศพนั่น บริจาคคนนั่น ถ้ารวยหลายก็ได้นะ ไปหัดทำบุญแน่ อย่าทำแต่บาปหลาย ถ้ารวยหลายก็ได้ อย่ามายุ่งกับกู กูมันคนขี้ทุกข์ กูมันคนจน กูนะ กูคนบ่มีหยัง กูคนบ่มีเพื่อน บ่มีฝูง บ่มีสังคม อ่ะ กูยอมรับ กูไม่มีอะไรดอกกูน่ะ ชีวิตกูน่ะ แต่มีสแต็กให้พวกมึงเบิ่งแต่ละมื้อก็พอแล้ว บุญกูหลายแล้ว กูเกิดมาเป็นคน กูมีอยากมีกินนะ กูบ่ได้ไปแข่งรวยกับไผอีก กูก็บ่ได้ไปแข่งจนกับไผอีก ใครจะจนใครจะรวยก็เชิญ คนที่เขารวยเขาก็ไม่ได้มาให้กู แล้วคนที่เขาจนเขาก็ไม่ได้มาขอกูกินนะจ๊ะ กูจะบอกไว้ให้ ชีวิตคนเฮาน่ะมันสั้น สูมีเวลาทำความดีสูก็สร้างไป สูอย่าสูไปสร้างเถาะ ความเลวๆ ความชั่วๆ สารเลวของพวกมึงน่ะ อย่าทำให้มันมากนะ พฤติกรรมเหี้ยๆ ของพวกมึงน่ะ โอ้ รู้สึกว่าทำคลิปไหนก็ดิ้นกันทุกคลิป โอ้ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าให้เขาว่าได้ แต่พอเขาว่ากลับ กลับดิ้นกันเป็นแถบเป็นแถว สูสิดิ้นเฮ็ดหยังล่ะ สิ่งที่กูพูดมา สิ่งที่กูเว้ามาน่ะ มันคือความจริงของพวกมึง มันเป็นความจริง เฮ้ เมื่อวานนี้สงสัยดิ้นกันใหญ่เลย สงสัยกูต้องมีคำพูดคำไหนแหละ ต้องเป็นเรื่องจริงสักอย่างแล้ววะ <laughs> กูเห็นดิ้นกันแทบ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 อยู่ เป็นได้ละบาดนี่ ถืกกูเว้าความจริง ก่อนสิไปบูลลี่หน้าตาเขา หุ่นห้อยอาหารการกินเขานะ สูกะเบิ่งอาหารการแดกของสูนำ คนบ้านๆ แบบกูหั้นได้แดกแบบกูน่ะก็ถือว่าได้ดีแล้วล่ะ กูสิบอกไว้ให้ซะ คนบ้านๆ แบบกูอะ ได้แดกแบบกูน่ะ กูสิบอกไว้ให้เด้อ พวกมึงนั่นเอาเวลาน่ะ ส่งเงินขายหีของพวกสูน่ะ ส่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงตระกูลหมาสูนั่น ให้มันเติบโตเป็นคนดี ให้มันเป็นคนดีในสังคม นะ เกิดมาจั่งสิบ่ได้อาย เวลานั้นเขาถามแม่มึงเฮ็ดงานหยัง ขายหีอยู่ชายหาด กูอายแทน บ่แม่นหยังดอก อันนี้ไม่ได้พูดภาพรวมเด้อ กรุณาฟังแล้วให้เข้าใจ เออ ถ้าอีพวกเหี้ยนี่ไม่มาดูถูกกู กูไม่ดูถูกพวกมันหรอก กูจะบอกไว้ให้ กูไม่เอาอาชีพ ไม่ว่าทุกอาชีพ อาชีพไหนก็ดีหมดถ้าได้เงิน เออ นะ แต่พวกมึงนั่น ด่าแม่กู อีแม่เล้า อีกะลี อีแม่เล้า อีมอย อีอันนั้นอันนี้ หีสูบ่หมอยบ่ หีสูหามันบ่หมอยบ่ กูถามแหน่ มันมีหมอยอยู่บ่ละสิ หีสูน่ะ ฮะ บ่แม่นโกนถิ่มเบิดละติ แม่นเหลือหมอยสามเส้น กูขอเบิ่งหมอยสามเส้น คือยังบ่ทันให้กูเบิ่งอยู่ ฮะ ถามสูแหน่ โอ้ บาดนี้มีฮอดกระเทยควาย พี่น้องคะ อันนี้ก็บ่ได้เว้าภาพรวมเด้อ คำว่ากระเทยเด้อ อย่ามาด่าข่อยเด้อ อย่ามาเว้าภาพรวมเด้อ กระเทยคนที่เขาดีๆ จิตใจดี มีความเมตตาต่อมนุษย์ด้วยกันน่ะ เยอะแยะ นะ อีกระเทยตัวนี้นะ กูก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นไผ โอ้ แต่กูฮู้อยู่นะ <laughs> ต่อให้มึงดัดแปลงเสียงยังไงกูก็รู้สันดานมึง กูรู้หมดแหละ เออ กูเคยอยู่กับมึง กูเคยกินข้าวกับมึง หรือกูเคยอะไรกับมึงหรือเปล่า กูก็ไม่รู้นะ แต่เสียงมึงต่อให้มึงดัดเหี้ยอะไร กูก็รู้หมดสันดานมึงน่ะ นะ โอ้ กูก็นึกว่ามึงไปที่ชอบที่ชอบแล้วอีก กับที่ไหนได้มารวมแก๊ง มารวมแก๊งอ่ะ รวมแก๊ง เข้าในวงกะหรี่ติมึง โอ้ เข้าอยู่ในวงกะหรี่เนาะ บ่แม่นหัวค่อยบานบ่ได้บอกเขาอมรูด อมรูดนะคะ <laughs> เออ ตายแล้ว ดิ้นกันอีกนะจ๊ะ ดิ้นกันอีก ดิ้นกันเยอะๆ จ้า ดิ้นกันเยอะๆ ทำคลิปออกมาเยอะๆ ด่ากูน่ะ บอกอีจุ้ยน่ะออกมาด่าวันละ 10 เลย ไลฟ์สดกัน 24 ชั่วโมงเลย บ่ต้องปิด เห็นบ่ ยายสาลีบอกสูนะ หูแตก สูบ่ได้ยินบ่ ยายสาลีบอกสูนะ เห็นไหม ยายสาลีบอกสูนะ สูไลฟ์กัน 24 ชั่วโมงเลย สูอย่าลง สูอย่าหยุด สูอย่าหยุดด่ามัน ได้ยินบ่ เออ สูอย่าหยุดด่า เขามองว่าหมาสูนั่น ด่าเลย เอาเลย เต็มที่เลยจ้า ด่ามากูก็ด่ากลับ แล้วพ้นมันเหงาหน้าแม่กูดอกสูนะ เออ ด่ามาแบบไหนกูก็ด่ากลับแบบนั้นแหละ เอาไอ้ว่าคำสะทุนสะทุนนะ กูก็ขอให้มันตกลงที่สูแล้วกัน กูบ่อยากเว้ามากหรอกคำพูดของสูนะ กูก็เอาแต่คำพูดของกูพูดในส่วนที่ของกูต้องคิด ต้องเว้า ต้องหัน ต้องนี่ นะ อีพวกโลกสวยนะ กูขอร้องแล้วนะ อีพวกโลกสวยนะ อย่าด่าเลย อย่าตอบโต้เลย อย่าด่าเลย อย่าตอบโต้เลย ไปบอกพวกมันพุ้น อย่ามาบอกกู ไปบอกเลยค่ะ ไม่ต้องมาบอกกูนะคะ เออ กูเบื่อที่จะมาฟังแล้ว ไม่ให้กูตอบโต้แล้วไม่เห็นปกป้องกูล่ะ ปกป้องกูสิ ไม่ให้กูตอบโต้ คนด่ากู กูปกป้องกูสิ ไม่เห็นปกป้องล่ะ เออ กูต้องมานั่งปกป้องครอบครัวกูตัวเองเนี่ย กูต้องมานั่งปกป้องนี่ เออ ที่ว่าที่ออกมาเว้ามาด่าซอยก็ เออ ก็มียายสาลีแหละซอย เออ ลาวก็ยังมีจิตใจดีว่าซั่นซะ ขนาดกูเคยผิดเคยเลวกันกับลาว ลาวก็ยังจิตใจยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กู เออ ลาวก็ยังนึกถึงกู ยังนึกถึงแม่กู เออ นะ ขนาดว่ากูกับลาวผิดกันบ่แม่นง่าย ลาวก็ยังมานั่งแหกปากด่าสูอยู่หั่นน่ะ ทั้งๆที่ลาวบ่ด่าก็สิเป็นอีหยังอะน่ะ เออ ย้อนหยัง ย้อนความหมั่นไส้ เออ แล้วบ่ต้องมาเว้าให้กูนะ เมื่อก่อนด่ากันเหมือนหมา โอ้ย เดี๋ยวนี้กูฮักลาวแฮงว่าซั่นซะ กูยกลาวเป็นแม่พุ้น กูฮักแฮง บอกไว้เลย อย่างน้อยกูมองหาใครไม่เจอ กูก็เห็นแต่ลาวแหละ ออกมานั่งปกป้องครอบครัวกูอยู่นี่ เออ นะ อิจฉาเขาสูนั่น เออ มีการแบบไม่ต้องให้ค่ามันหรอก อีสาลี่ ไม่ต้องให้ค่ามันหรอก บ่ให้ค่า เพราะฮู้จักได้ยินเบิด เออ บ่ให้ค่า ผัดเวลาลาวด่ายังมาได้ยินเบิด บ่ให้ค่าแบบใด เออ สูอิจฉาเขาบ่ มีปัญญาบ่ส่งเงินคือเขานะ เห็นบ่ เขาส่งเงินนั่น มีปัญญาบ่ เห็นบ่ เงินน่ะออกมาฟาดนะ เห็นบ่ มีแต่แบงก์ดอลลาร์ ดอลลาร์ ดอลลาร์นะ ออนซอนเด้ ออนซอนเงิน ออนซอนเงินดอลลาร์เด้ เออ นะ มีแต่พวกอีโง่ๆหั่นแหละ มีแต่พวกมึงหั่นแหละ ให้กันแดกแล้วก็ขอกันคืน เวลาผิดกันแล้วก็แฉกัน เวลาผิดกันแล้วก็ขอเงินคืนกัน กูก็เห็นแต่กลุ่มหมาๆแบบพวกมึงนี่แหละ เออ โอ้ย อีควายกระทิงแดกเอาเงินอีอันอีศูนย์ศูนย์เหี้ยไปแล้วก็มันก็ออกมาด่า เห็นบ่ อีควายกระทิงมันเว้านะ เออ มันก็ออกมาแฉ แฉกันเองแหละ เออ อีหน้าแตดหมาสวย บ่เว้าดูหรอก ซ้ำนี่แหละ น้ำจิ้มเฉยๆ ใครฟังได้ก็ฟัง อย่ามาพูดนะ พี่ใจหยาบคาย รับไม่ได้ เอาไปผูกคอตาย รับไม่ได้ก็ไปผูกคอตาย อย่ามาโลกสวยอยู่นี่ เออ กูเฮ็ดให้ฟังก็ฟังอย่างเดียวสูนั่น อย่ามาเดือดร้อนกับกู และสร้างจีเมลมานี่ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ ถืกกูบล็อก บัดนี้สร้างมาใหม่อีกเด้ออีหล่า เออ วันหนึ่งสร้างจีเมลมาเป็นสิบๆ เมล อีควายมึงเอ้ย อีกระจอกงอกง่อยเอ้ย ถ้ามึงแน่จริงนะ มึงเอาของมึงแท้นะ มึงมาพิมพ์โลด ถ้ามึงเก่งจริงนะ อีควาย